สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าช่วงปี สอง เทอมหนึ่ง วิศวะซอฟต์แวร์จุฬาของเราเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย อันนี้เราก็ซื้อน้ำแล้วก็กำลังเดินไปเรียนนะคะ ของเราจะเรียนเป็น สอง วัน วันแรกเราจะเรียนวิชา User Interface แล้วก็อีกวันหนึ่งเรียนวิชา Software Architecture นั่นเอง โดยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา User Interface นะคะ โดยที่เป็นการ engage ให้เราเข้าถึง Product ที่เราจะทำนั่นเอง อันนี้ก็อาจารย์ก็เปิดวิดีโอให้ดูด้วยประกอบการสอนให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีแจกกระดาษให้ทำเวิร์กช็อป แล้วก็เลิกเรียนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิชา Software Architecture ค่ะ ระหว่างเดินก็จะเจอแค่นี้ มา recap กันเมื่อวานนิดนึง ก็คือเมื่อวานเราเรียนวิชา ยู ไอ กันนะคะ ก็มีให้ทำกิจกรรมในห้อง แล้วก็มีจับกลุ่มกันนะคะ แล้วก็มีการบ้านด้วย เราปั่นการบ้านเมื่อคืนเรียบร้อยแล้วค่ะ วันอาทิตย์ร้านก็จะปิดประมาณนี้ ก็จะเงียบๆหน่อย มังกรบินก็ปิด และนี่คือที่พึ่งของเราในวันนี้นะคะ อ๋อ วันนี้เราเรียนเป็นวิชา Software Architecture นะคะ และเราก็มีขนมเวลาพักด้วย ช่วงที่ถ่ายตอนนี้อยู่ระหว่างเบรกนะคะ ก็ทานขนมได้และเราก็มาเริ่มเรียนกันต่อเลยในช่วงหลังเบรกนะคะ
นะครับแล้วก็เรียนรู้ความซับซ้อนให้มีความ ดังนั้นเราจะพูดเรื่องนี้ในครั้งที่สี่นะครับพูดแรกพูดถึง architectural decision ที่บอกแต่พูดถึง ดีใน domain driven design นะครับก็ไปตั้งใจเรียนเขาตรงส่วนนะครับว่าดีนะครับแต่ผมจะพูดภาพที่กว้างกว่านั้นนะครับ การที่เราจะแต่งตัวระบบระบบหนึ่งนะครับที่เป็น monolithic ก็ตามหรือว่าจะคุณจะเอา day one คุณทำแบบ service ก็ตามเนี่ย
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้ว บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้คือเราก็มาหาที่นั่งทำการบ้านต่อนะคะ แถวเซนเวิร์นะคะ และช่วงปีสองเทอมหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่เราต้องเริ่มจริงจังกับการทำวิทยานิพนธ์แล้ว โดยเราก็หาเนื้อหาแล้วก็พร้อมที่จะไปคุยกับอาจารย์ตอนช่วงเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เคลียร์การบ้านด้วยค่ะ แล้วถ้ามีแรงต่อก็จะทบทวนเนื้อหาที่เรียนไปช่วงวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ต้นน้ำด้วยนะคะ ต้นน้ำก็อยากรีบจบเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไป ไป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  ขอบคุณค่ะ